คติธรรมนำชีวิต
ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราดำเนินชีวิตไปอยู่เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ เรื่องเข้ามาในชีวิตเรา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าจำกัดให้เรามีความสุขได้น้อยลงถ้าเกิดจะให้พูดถึงเรื่องข้อธรรมที่จะนำมาใช้เนี่ยนั่นคือเมตตาแต่ไม่ได้หมายถึงเมตตาคนอื่นนะเมตตาตัวเองเนี่ยแหละ ว่าเฮ้ยเราควรทนุถนอมตัวเองนะเราจริงจังกับตัวเองมากเลยตัวเองเหนื่อยมากแล้วแล้วยิ่งเวลาคนเราเหนื่อยเราเป็นยังไงพอเจออะไรนิดหน่อยเราก็ท้อเราก็เจ็บเราก็ไม่สบายแต่ถ้าเกิดร่างกายเราแข็งแรงนิดๆหน่อยๆเข้ามาภูมิต้านทานมันมีเราไม่รู้สึกอะไรเราควรมีเมตตากับตัวเองเยอะๆรู้จักพักผ่อนให้เป็นนะชื่นชมตัวเองบ่อยๆแล้วเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองไม่ชอบอะไรการไม่ชอบการรู้สึกไม่ดีกับบางอย่างไม่ใช่เรื่องผิดแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเราจะปรับทุกข์แล้วเราก็จะปลอบโยนปลอบประโลมจิตหัวใจของเราเนี่ยได้อย่างถูกต้อง
วันนี้วันพระแรม 8 ค่ำ เดือน 10 ปีมะเส็ง